สวัสดีเจ้า วันนี้จะปามาเข้าครัวมาเยียะเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้า อันดับแรกเฮาก็มาเตรียมส่วนผสมกั๋นก่อนเลย จัดก๋านตั้งหม้อต้มน้ำ ใส่ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด หอมแดงลงไป ต้มหื้อเครื่องสมุนไพรของเฮาหอมๆ เลยเจ้า จากนั้นก็เติมเกลือกับผงชูรสลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติ พอน้ำเดือดแหมสักกำก็ใส่น้ำปลาฮ้าลงไป จากนั้นก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยเจ้า พอปลาดุกใก้จะสุก เฮาก็เติมพริกจินดาลงไป พอต้มปลาดุกสุกดีแล้ว เฮาก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็ใบหอมป้อมเป้อหรือผักชีฝรั่ง กวนๆ หื้อทุกอย่างเข้ากั๋นดีเลยเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่พริกทอดลงไป อันนี้ถ้าใผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า พอป๋าสุกดีแล้ว เฮาก็จะมาปิดแก๊สแล้วปรุงรสกั๋นเลย ใส่พริกป่นความเผ็ดต๋ามใจ๋ชอบได้เลยเจ้า จากนั้นก็บีบมะนาวลงไป เพื่อเพิ่มความเปรี้ยว รสชาตินี่ใผมักจาใดก็ปรุงได้ต๋ามใจ๋ได้เลยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า เมนูแซ่บๆ วันนี้ วันนี้น้องก็จะปรุงรสแบบเผ็ดๆ แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดหน่อยนะเจ้า เมนูนี้ก็เป๋นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มได้เลย ใผตี้กึ๊ดบ่ออกบ่ฮู้จะเยียะหยังกิ๋น ลองไปเยียะเมนูนี้ผ่อก็ได้นะเจ้า รับรองอร่อยแซ่บถึงใจ๋แน่นอนเจ้า